สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวสองชาวสปปลาวนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีก็กลับมาพบกับทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ จะมาทำดวงความรักให้กับคนโสดนะคะ วันนี้เป็นคิวของคนโสดชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ อันนี้อาจารย์แบ่งแบบไทย ถ้าใครรู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีพิจิกนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องของอาจารย์ก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมได้ร่วมด้วยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีพิจิกนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ มีพลังงานอะไรในเดือนแห่งความรัก ว้าว ราศีพิจิก คุณได้พลังงานของ The World ค่ะ อืม ความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ อาจจะได้เจอกับคนรักที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเปล่าคะ อืม หรือว่าคุณอาจจะพบรักในโลกออนไลน์หรืออะไรบางอย่างเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือมีเพื่อนแนะนำชาวต่างชาติให้คุณนะคะ หรือว่าคนที่คุณเจอเนี่ยคนโสดเนี่ย เขาอาจจะทำงานเป็นทำงานกับบริษัทต่างชาตินะคะ ที่มาเปิดธุรกิจในประเทศไทยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ ได้หลายอย่าง หรือตัวคุณมีชื่อเสียงโด่งดังโกอินเตอร์นะคะ เลยได้มีโอกาสอาจจะได้พบกับคนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นชาวไทยที่ไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศก็ได้ อ่า อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ คุณหรือคนรักของคุณมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานนะคะ เรื่องราวความรักในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนะคะ แฮงแมน โอ้โห <laughs> ห้อยหัวรอคอยอะไรกันอยู่นะ เรามาพบกันหรือเปล่า Emperor นะคะ ไพ่จักรพรรดิ หกดาบจริงด้วย รอที่จะได้เดินทางมาหากันมาพบกันนะ น่าจะเป็นคนที่คนโสดได้เริ่มรู้จักนะ กำลังสานสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะ ความรักคนโสดตรงนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่จะได้เดินทางมาเจอกันมาพบกันก็ได้นะคะ ตรงนี้มีความเป็นไปได้ The Tower นะคะ สามเหรียญ Wheel of Fortune อืม แปดดาบนะคะ Justice หกไม้เท้า เป็นอัศวินเหรียญค่ะ แปดถ้วย สิบเหรียญ ว้าว <laughs> ว้าวเลยนะคะ จบด้วยสิบเหรียญเลยนะคะ อืม โอเค เห็นชัดไหม โอเค เห็นชัดนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักของชาวราศีพิจิกกันหน่อยนึงนะคะ ขึ้นมาพลังงานของความรักตรงนี้แฮงแมนห้อยหัวกันมาเลยนะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่าชาวโสดราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิกตรงนี้นะคะ น่าจะรอคอยความรักมาเนิ่นนานแล้วนะคะ คุณไม่อยากมีความรักที่มันแบบไม่จริงจังอะ รักเผื่อเลือกอะนะคะ เหมือนคุณรอคอยรักแท้นะคะ รอคอยรักแท้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาสักเนิ่นนานแค่ไหนนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่คุณก็ไม่เอานะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ คุณรู้สึกได้จากเซนส์ของคุณ จากความรู้สึกในใจของคุณที่เวลาลองไปคุยด้วย ลองไปคบด้วยแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่คุณอยู่แล้วไม่แฮปปี้อะนะคะ บางทีคุณต้องฝืนยิ้มฝืนหัวเราะไปกับเขา หรือมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ใช่อย่างแรงเลยนะคะ <laughs> ในการที่จะมาอยู่เป็นคู่กันกับคุณได้เนี่ย คุณก็เลยแบบเหมือนถอยออกมาจากความสัมพันธ์เหล่านั้น แล้วก็ยังรอคอยนะ รอคอยรักแท้ รอคอยคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนที่ใช่สำหรับคุณเป็นอย่างไร เขาคนนี้นะคะ เป็นจักรพรรดินะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้ว แล้วเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น มั่นใจ ภาคภูมิใจในตนเองนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับปกป้องคุณได้นะคะ เข้ามาแล้วทำให้คุณอุ่นใจ สามารถที่จะมาสร้างชีวิตสร้างครอบครัวร่วมกันได้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างประเทศก็ได้นะคะ ไพ่จักรพรรดิตรงนี้นะอืม คุณอาจจะรู้จักเขาจากการร่วมงานหรือว่าเขาเป็นบอส เขาเป็นหัวหน้า เขาเป็นเจ้านายของคุณหรือเปล่า <laughs> นะคะ หรือเป็นเพื่อนเจ้านายหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ หกดาบ อืม คุณน่าจะได้พบเจอเขาแล้วแหละนะคะ ว่ามีพลังงานของคนที่อยู่ไกลกัน แล้วก็อยากที่จะมาหากันนะ เขาคนนี้กำลังประสบกับปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ปัญหาในเรื่องธุรกิจ ปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์เดิมของเขานะคะอืม ปัญหาในเรื่องได้ทั้งงานแล้วก็ความรักนะคะ The Tower นะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้อง เอ้ย ประสบ <laughs> ปัญหา ประสบ เอ่อ ความล้มเหลวอะไรในเรื่องของธุรกิจหรือความรักนะคะ แล้วเขากำลัง ต้องการกำลังใจนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เป็นสามเหรียญนะ กำลังพยายามที่จะกอบกู้ในเรื่องของธุรกิจการงานอะไรของเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ มันเหมือนกับว่าโชคชะตาเนี่ยมันกำลังเล่นตลกกับเขานะคะ เขารู้สึกว่ามันเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างที่มันแบบทำให้มืดแปดด้านเลยทีเดียวนะคะ มีแปดดาบขึ้นมาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อาจจะมี Tower ตรงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาถูกหลอกถูกโกงก็ได้ หรือเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความรักของเขาที่ทำให้เขาต้อง สูญเสียทรัพย์สินหรือว่า อืม บางคนถึงขั้นแบบอาจจะแบบเสียเยอะเลยนะคะ เกือบจะหมดเนื้อหมดตัวเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า Tower ขึ้นมาถล่มทับตรงนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับการแก้ปัญหาของเขาตรงนี้เขากำลังพยายามใช้ในเรื่องของความยุติธรรมเรื่องของทางกฎหมายเข้ามาช่วยนะคะ เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้เรียกร้องความยุติธรรมนะคะ ผลประโยชน์อะไรที่เสียไปของเขาเนี่ยให้มันกลับคืนมานะคะ อืม แล้วในสุดโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune ก็เข้าข้างเขา เพราะว่าเขาได้รับชัยชนะค่ะ Justice มาพร้อมกับหกไม้เท้า เขาจะชนะคดีนะคะ เขาจะได้รับความยุติธรรม เขาจะได้รับ เอ่อ เงินหรือว่าค่าชดเชยอะไรบางอย่างที่เขาเสียไปเนี่ยกลับคืนมาเห็นไหมคะ เป็น อัศวินเหรียญนะ ได้รับชัยชนะนะคะ ได้รับเกี่ยวกับทรัพย์สมบัตินะ มรดกหรืออะไรบางอย่างที่เขาฟ้องร้องกันเกี่ยวกับข้อกฎหมายตรงนั้นนะคะ ได้รับความยุติธรรม ได้รับค่าชดเชยนะคะ ตรงนี้กลับคืนมานะ แล้วเขาก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะยุติ <laughs> ยุติกับปัญหานะคะ หรือว่าธุรกิจของเขา บางคนเนี่ยเดินออกมาจากความรักนะคะ ความรักครั้งเก่าที่อาจจะมีปัญหาต้องฟ้องร้อง แบ่งสินสมรสหรืออะไรกัน หรือบางคนเดินออกมาจากหุ้นส่วนทางธุรกิจที่มันแบบ มีการแบ่งปันผลประโยชน์ไม่ลงตัว มีการโกง มีการแบบ ไม่ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะคะ The Tower ขึ้นมานะ แล้วเขาเดินทางมาหาคุณ โอ้ยเขาจริงจังกับคุณมากนะ <laughs> เขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณอ่ะ เป็นสิบเหรียญนะคะ อยากที่จะใช้เงินตรงนี้อาจจะมาอยู่ที่ประเทศไทยร่วมกันกับคุณ หรือว่าพาคุณไปอยู่ในบ้านเมืองของเขาก็ได้นะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะ มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะคะ จากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่มาสู่สิ่งใหม่ที่มีความก้าวหน้า การพัฒนาความเจริญงอกงาม ความมั่นคงในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ สิบเหรียญนะคะ เป็นคู่ที่จะช่วยกันสร้างฐานะครอบครัว หรือว่าเขาเนี่ยมีฐานะอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณไปอยู่ตรงนี้คุณก็ได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วย คุณเปลี่ยนชีวิตไปเลยนะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของเหมือน เหมือนหนูตกถังข้าวสารเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้เลยก็ได้นะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ สำหรับความรักของคนโสด ชาวราศีพิจิกนะคะ ได้แต่งงานกัน มีความร่ำรวยนะคะ มีปาฏิหาริย์แห่งความรัก มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตรงนี้ขึ้นมานะคะ ว้าวเลยนะคะ อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอดูนะคะสำหรับไพ่ Oracle นะคะ ที่จะมา เอ่อให้คำแนะนำกับชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ แฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ ชาวส่องด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ให้กำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ส่งต่อไปให้กับคนอื่นๆได้ดูไปกับเราด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ว้าว <laughs> ไพ่บอกว่า all that glitters นะคะ นั่นแหละคือขุมทรัพย์คือขุมสมบัตินะคะ คือความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณในอนาคตนะคะ ปัจจุบันและในอนาคตแล้วนะคะ ว้าวเลยนะคะ <laughs> ความรักที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ชาวพิจิกอาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยแล้วไปเปลี่ยนชีวิตของคนรักของคุณให้มั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยก็ได้นะคะ ต้องดูว่าในตรงนี้พลังงานของคุณคือใครนะ Observer นะคะ คุณรีรอน่ะ เห็นไหม Hangman น่ะ คุณรีรอในความรักมานานแล้ว คุณเลือกเฟ้นในความรักมานานแล้วนะคะ คุณไม่อยากเสี่ยงในเรื่องของความรัก คุณรอคนที่ดีงามแล้วในที่สุดนะคะ คนที่ดีพร้อมสำหรับคุณก็มาหาคุณแล้วนะคะ ชาวพิจิกดีใจด้วยจังเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เป็น Change a Change in the Wind นะคะ เป็น เอ่อ ทางเลือกนะคะ การเปลี่ยนแปลงท่ามกลางปัญหาอุปสรรคเห็นไหมคะ ปัญหาหนักเลย Tower ขึ้นมานะคะ แปดดาบขึ้นมานะคะ แปดถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางแบบ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ อะไรแย่ๆที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเมื่อเขาได้พบกับคุณหรือคุณได้พบกับเขานะคะ มีทางออกที่ดีแล้วก็มีการมาสร้างชีวิตใหม่ร่วมกันตรงนี้นะคะ ดีใจด้วยกับชาวพิจิกนะคะ เดี๋ยวขอ ดูซิว่านางฟ้าจะบอกอะไรกับพวกเราบ้างนะคะ ชาวพิจิก นางฟ้ามาเลยนางฟ้า อ่า ขอคำแนะนำดีๆค่ะ Yes คนนี้แหละคือคนที่ใช่ แฮงแมนนะคะ คุณรอคอยเขามานานแสนนานแล้วนะคะ เซนส์ของคุณเนี่ยจะบอกว่าเขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่จะมา สร้างชีวิตใหม่มามอบชีวิตใหม่ที่ มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ให้กับคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกดีใจด้วย อ่ะ ขออีกสองใบนะคะ Within the next few weeks ว้าว <laughs> อีกกี่ไม่อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะ คุณอาจจะได้เจอเขา คุณอาจจะได้รู้จักเขา คุณอาจจะแบบได้ได้มาเรียนรู้ ได้มารู้จัก ได้มารักกันนะคะ ข่าวดีเข้ามาเร็วๆนี้แล้วนะคะ เพราะนั้นอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ เกือบสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วนะคะ เพราะนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ก็คือในเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงวาเลนไทน์ก็ได้ นะคะ ว้าว ตั้งตารอเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอย้ายมาอยู่ราศีนี้ด้วยคนดีกว่า <laughs> นะคะ Peaceful Resolution นะคะ มันจะมีทางออกของปัญหาที่ดีร่วมกันนะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ เอ่อ เป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าคุณ ไม่ว่าคนรักเก่าของเขา หรือว่าตัวเขาเองนะคะ จะตกลงกันได้ แล้วก็มีไพ่ของ Justice เข้ามาด้วยตรงนี้นะคะ อืม ดีใจด้วยนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันลงตัว มันเป็นหนทางออกใหม่ๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่าการรอคอยนะคะ จะสามารถสมหวังนะคะ แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าคืบหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีความชัดเจน มีความลงตัว บางคู่อาจจะได้แต่งงานกันในเร็ววันนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดที่อาจจะแบบเหมือนได้ศึกษาดูใจเขามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่สำหรับคนโสดคนไหนที่ยังไม่เจออาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอเอาใจช่วยขอให้ได้เจอนะคะ ในเดือนแห่งความรักนี้เลยนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ